ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พามาอัปเดตถั่วโอ้งามมากเลยนะครับ ดูใบนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือจะเป็นถั่ว ชุดหลังด้วยกับชุดแรกที่หยอดนะครับ หยอดแล้วไม่ค่อยงอกนะครับ อันหลังก็จะขึ้นช้านิดนึงนะครับ ก็ไล่ๆขึ้นมานะครับผม โอ้โหงามมากเลย <laughs> ผมไม่กล้าใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่า ได้แค่รองพื้นเท่านั้นนะครับผม นี่นี่ดู <laughs> ดูใบกันนะอุ้ย คือ ขนาดนี้แล้วผมก็ไม่ใส่แล้วล่ะปุ๋ยนะครับเรารออันนี้เขายังอ่อนอยู่นะครับ ต้นยังอ่อนอยู่นะครับผม โอ้โหอะไรจะงามขนาดนั้น มันอาจจะได้ปุ๋ยเก่า แล้วก็ได้ขี้ขี้เป็ดเราใส่สองทีแล้วนะ ปลูกเที่ยวแรกก็ หยอดเที่ยวแรกก็ใส่นะครับผม แล้วก็มาหยอดเที่ยวนี้อีกโอ้ยนะครับ เราก็เลย ยังไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับ ดูใบนะครับพี่น้องนะครับดูนะครับนะ โอ้โหนะครับ มาดูได้มาดูกับที่มันนี่จะรู้โอ้โหมันงามอะไรขนาดนั้นนะครับผม ทั่วเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วถั่วใหม่นะครับ ถั่วใหม่เยอะเลย ตรงนี้ก็อาจจะมีถั่วเก่า เยอะด้วยนะครับ ตรงนี้ถั่วเก่าอาจจะขึ้นแบบ ห่างๆ แต่ก็พอเวลาเขาแตกเราก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ออกดอกแล้วนะครับผม ก็อัปเดตถั่วนี่นะงามที่สุดเลยนะครับผม ผมเองก็นะชอบ เดินมารดน้ำหรือว่ามาทำอะไรเขานี่ มันอดถ่ายไม่ได้นะ เพราะว่ามันสวยงามมากนะครับผมถั่วนะครับ นี่ก็เริ่มออกดอกนะครับผม กันช่อดอกแล้ว คือชุดเก่านะครับผม ครับกันช่อดอกแบบนี้นะครับผม ดอกยาวแล้วก็มีนะครับ ดอกยาวแล้วก็มีเห็นดอกแล้วนะครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ คนทำเกษตรผักเรางามก็นะ โอ้โหไม่มีอะไรจะอีกแล้วล่ะนะครับ นี่ครับโอ้โห ถ่ายทั้งไงก็ไม่เบื่อแล้วครับแบบนี้ ตรงนี้ก็สี่ร่องนะครับสี่ร่องหน่อยๆก็ ถ้าชุดนี้ได้เก็บนะก็ ถ้าชุดนี้ได้เก็บเราก็จะโละชุดนู้นนะครับ ชุดแรกนู้น ก็เตรียมทำ ที่ปลูกต่อนะครับ เพราะว่า เราเพาะเราใช้เพาะในแผงเอา ยังไงเราก็ปลูกได้นะครับผม ขอที่เราทำแปลง ทำที่ได้นะครับ ทำที่ปลูกได้แล้วก็จะนะครับเห็นดอกไหมครับ เรื่องเรื่องถั่วงอกไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราเพาะเอาเนี่ยเริ่มออกดอก จะไม่เยอะนะครับแรกๆชุดนี้อาจจะไม่เยอะ ก็จะพอได้เก็บ อยู่บ้างนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ยิงถ่ายยิงงามขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปให้สมชายปูนกลางนะครับผมขอบคุณครับ